ออกัสตินมาที่เมืองซีแอตเทิลพร้อมกับแผนสร้างความหวาดกลัว ความวุ่นวาย เพื่อจะทำให้ตัวเองเป็นฮีโร่ แต่แผนของเธอได้ถูกทำลายลง โดยปีศาจที่เธอสร้างขึ้นมาเอง เฟช ยูจีน และฉัน2 สัปดาห์ที่ออกัสตินเข้ามาควบคุมเมืองซีแอตเทิลตอนนี้มันไม่มีอีกแล้ว และใครล่ะที่จะหยุดพวกเรา โอ้และพวกคอนดูอิตนับร้อยที่ออกัสตินได้ขังไว้ที่คุกเคอร์ดันเค ฉันคงต้องไปขอจับมือกับทุกคนที่อยู่หลังประตูนั่นหน่อย พลังที่แตกต่างกันจำนวนมากรวมอยู่ในที่เดียวกัน <laughs> ฉันจะเป็นเหมือนเด็กในร้านขนมเลยล่ะ แต่ก่อนหน้านั้น ฉันคงต้องไปทำตามสัญญาก่อน เฮ้อโคมิช ฮีโร่ของพวกคุณมาแล้ว นี่ไงหญิงสาวของฉันโว้โว้โว้ใจเย็นใจเย็น ผมกลับมาแล้ว
ข่าวในทีวีมันทำให้ฉันเห็นทุกอย่าง มันทำให้เห็นทุกอย่าง
โอเคฟังผมนะ
ฉันเห็นว่าแกฆ่าคนบริสุทธิ์จำนวนมาก
แล้วป้าจะให้ผมทำยังไง โอเค ผมไม่มีทางที่จะปล่อยให้ใคร หรืออะไรมาหยุดการมาหาป้าได้ และเพื่อจะมาช่วยทุกคน เราคืออโคมิช เราดูแลกันใช่ไหม เฮ้เฮ้ค่อยๆนะ
แกทำให้ทุกคนต้องอับอาย แกทำให้บรรพบุรุษต้องอับอาย และแกทำให้ความทรงจำพี่แกต้องอับอาย แกไม่ใช่อะคอมิส ไม่ใช่อีกแล้ว
ป้า และทุกคนจะต้องตายถ้าไม่ให้ผมช่วย ยังไม่ลืมใช่ไหม
เราจะไม่มีวันลืม ไม่มีวันลืม แน่นอน
เฮ้